โอ้โห แจ๊ดจัด สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันที่มีชื่อว่า Mirror Mirror หรือกระจกเจ้าเอ๋ย เป็นเกมที่เราเจอมาใน itch.io นะคะ เกมที่จะให้เราบทเป็นคนที่ชื่อเอมิลี่ ที่เพิ่งซื้อบ้านใหม่เข้าไปอยู่ใหม่ๆเลย แต่ว่าบ้านหลังนี้มันจะสงบสุขเป็นบ้านแสนหวานที่คิดหรือเปล่านี่สิ ลองก็ดู ลุย เสียงเหมือนรถเข้ามาจอดรถเมล์ เอาละไขกุญแจกระดักก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเข้าไปอยู่ดิ เอ๊ะเสียงประตูเปิด แล้วเราก็เข้ามาในบ้าน ฟู กล่องนี้เยอะไม่หมดไม่สิ้นเลย แต่อย่างน้อยฉันก็ทำได้แล้ว แกะของกล่องจนหมดบ้านแล้ว บ้านของฉันเอง บ้านใหม่เอี่ยมอ่อง เป็นบ้านเล็กๆ แต่อยู่สบาย ราคาก็ดี นายหน้าบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเซลล์ประจำปีน่ะ ซึ่งก็ดีแล้ว เพราะว่าโหเก็บตังค์กว่าจะดาวน์บ้านได้ แทบหมดตูด เธอบ้านถูกและดีไม่มีอยู่จริงนะ ฉันไม่เชื่อ โอเค ปิดไปก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์จ้า หิวแล้วสิ หลังจากใช้แรงงานขนของมาอย่างหนัก ดีนะสั่งพิซซ่าไว้ถาดใหญ่เลย เอาล่ะพิซซ่า ยำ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  กินยังไงไม่ให้หดเลย โอเค กินจบแล้ว ไหนถาดใหญ่ของเจว่ามีอยู่ชิ้นเดียว เอ๊ะ ใครอ่ะ ผมพูดมาก่อนเสียงเคาะอ่ะ แกมันโป๊ะ เอ๊ะ ใครอ่ะ ฉันไม่รู้จักใครแถวนี้เลยนะ ไม่เปิด ไม่เปิดได้ไหม ไม่เห็นคนเลย มาเปิดก็ต้องเปิดวะ มีผู้ชายดูกังวลกังวลยืนอยู่ข้างนอก แล้วก็เหงื่อไหลเต็มหน้าผากเลย เฮ้ย เออ ยินดีที่รู้จักนะ ผมชื่อชาว บ้านอยู่ตรงข้ามอ่ะ หน้าลุงโคตรลุกลี้ลุกลน มีพิรุธจัด เออ ค่ะ เอมิลี่ค่ะ เพิ่งย้ายมาวันนี้ โทษทีนะคะ ที่บ้านรกไปหน่อย พอดีไม่คิดจะมีใครมาเยี่ยมอ่ะ มึงลุงอย่าโลกดิ โอ้ใช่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 เออ ฉันเห็นเธอกินข้าวอยู่ตรงหน้าต่างเลย ฉันก็เลยว่าจะมาทัก มึงส่องบ้านกูด้วยนะ เขาหลบตาฉัน อย่างกับว่าตามมองหาอะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังฉันมากกว่า อยู่คนเดียวเหรอ ฉันเริ่มคิดในใจละไอ้ชิบหาย เพื่อนบ้านเป็นคนแปลกๆก็นี่ ใช่ใช่ฉันซื้อบ้านอยู่คนเดียวอะ โอ้เออ แล้ว ในหน้าได้บอกเรื่องเจ้าของบ้านคนก่อนหรือเปล่าอะ เจ้าของบ้านคนก่อนเหรอไม่เห็นได้ยินเลย แต่ตอนฉันจะตอบอะไร ไอ้ชาวอยู่ดีก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มไม่เป็นไรแล้วโอเคโอเคโอเคฉันลืมของที่บ้านอะ ลุงอย่าโลกเฮ้ย แล้ว เชี่ยอะไรวะ นี่เขาแอบมองฉันจากหน้าต่างอะนะ เออยังไงก็เหอะ เดี๋ยวขอไปนั่งชิลที่โซฟาหน่อย ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเพื่อนบ้านแปลกๆหรอกเดี๋ยวดูทีวีแล้วเดี๋ยวซื้อม่านมาติดพรุ่งนี้แล้วกันจะได้ไม่มีใครมาส่อง ขอส่องบ้านหน่อยไหมขอเดินทั่วบ้านหน่อยไหมวิ่งไม่ได้ มีตู้เย็นเปิดไม่ได้ ประตูอันนี้เหมือนเป็นห้องเก็บของละมั้ง อือหือ อันนี้เหมือนเป็นห้องทำงานที่คอมอย่างเดอะเลยพี่ สาวว้าว นี่อะไรเนี่ย Windows XP ตู้หนังสือ .png ห้องน้ำแต่ผังบ้านแปลกๆนะโอ้มีเราด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกตามได้ด้วยเฮ้ยเป็นเกมที่ดีถึงจะไม่มีขาแต่มีเงาอะ ห้องน้ำไม่มีหน้าผ้าม่านนี่แอบน่ากลัวนะ อันนี้ห้องนอน ผังบ้านแปลกๆแบบทุกอย่างมันอัดอยู่ตรงที่เดียวหมดเลย อันนี้ตู้เสื้อผ้าโอเค ถ้าต้องมาแอบก็ต้องมาแอบตรงนี้แต่อย่าแอบเลย ยังไม่ได้จะนอนยังไม่ได้จะนอนโทษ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 ต้องไปนั่งตามบทก่อน อะไรแปลกๆไม่ฉันตาฝาดเองไม่มีอะไรหรอกนะ มานั่งโซฟาดูทีวี สบายใจ มึงดูหนังอะไรของมึงเนี่ย
Many things in this world do not last very long. But the wrath
เดี๋ยวขึ้นซับให้
of a woman scorned can last a long, long time, even centuries.
ใครโทรมานี่
Lights
ลุกไม่ได้เหรอ
out.
โอ๊ยใครมันจะโทรมาในเวลานี้อีกวะเออดึกดื่นป่านนี้จะโทรมา โทรศัพท์อยู่ไหนนะ อยู่ห้องไหนนะ อ๋อห้องนี้ โมชิโมชิ โทรศัพท์หน้าตาเหมือนกล้วย
I want to see you.
ฉันอยากจะเห็นเธอ
I want to see you.
เหี้ยอะไรนี่โทรมาบอกอยากจะเจอเราแล้วก็ อีลุงชาวเหนือซกนั่นเป็นคนโทรมาเหรอวะ เออช่างเหอะช่างเหอะเดี๋ยวค่อยจัดการพรุ่งนี้กัน โอ้ยเหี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 ้ยลุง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  ชาวเหี้ยอะไรเนี่ย คนที่โทรมาคงไม่ใช่เขาสินะ พระเจ้า แถวนี้ไม่ได้คนแปลกเหรอ หรือสาว เธอจะใจเย็นเกินไปไหมนะ โอ้ยเหนื่อยจะตาย อยากจะนอนสักหน่อย เดี๋ยวต้องแปรงฟันก่อนแล้วค่อยล้างหน้ากันนะ สาว คือชื่อเกมมันชื่อ Mirror Mirror อะ ฉันไม่อยากไปอยู่หน้ากระจกอะอย่างไรก็ไม่ใช่ตามบทอะเมื่อกี้ไปยืนหน้าเพราะมันไม่ใช่ตามบท แต่ตอนนี้แม่งตามบทอะ อะ เปิดตู้ใส่แปรงสีฟัน เอาแปรงฟันซะสัก กูจะบ้า ประตูเปิดดีอยู่นะ โอเค แปรงฟันเสร็จยังรีบๆแปรงเหอะ ไม่ต้องครบ5หมู่ก็ได้ โอเค เก็บที่นะ วางไว้ข้างๆ
Pretty girl.
อีนี่ ไอ้ บุกเข้าห้องผู้หญิงแต่ที่ผู้หญิงในห้องน้ำด้วยแม่งเป็นเรื่องที่เสียมารยาทอย่างร้ายแรงนะคะคุณพี่ อะไรอะนี่ฉันเห็นแปลกๆกันเหรอ เออต้องล้างหน้าหน่อยละจะได้ไปนอน ยังจะมีใจคอมาล้างหน้าเป็นกูกูไม่อยากออกบ้านแล้วไปทำหาพี่ชาวแล้ว เออลุงชาวตายยังนะ กูอยากจะบ้าอีสาวนี่แม่ง เอาล่ะเดี๋ยวพอควันขึ้น แล้วมันจะมีตัวอะไรโผล่หลังจากนี้ใช่ไหม กูจะบ้า ต้องเช็ดกระจกด้วยเหรอเช็ดเสร็จจะโผล่มาใช่ไหม ว่าแล้ว ลวนลามนะคะเป็นผีลวนลามนี่ก็ด่าได้นะคะ อีบ้าอ่ะแม่งปิดประตูใส่กูด้วย โอ้ยฉันเหนื่อยไปแล้วแหละฉันเลยเริ่มเห็นของที่ไม่มีอยู่จริง มันปิดประตูใส่มึงได้นะ ยังจะ อีบ้า กูจะบ้าตาย เออช่างเหอะคืนนี้มันแปลกมากเลยนอนดีกว่า ยังจะมีแก่ใจมากูจะบ้าขอนอนแบบเปิดประตูไว้นะมีอะไรจะได้วิ่งได้เลย กู เหนื่อย หลอนจริงๆเลยสาว แล้วตามสูตรหนังสยองขวัญเราต้องตื่นมากลางดึก ตื่นมาพร้อมกับแสง แต่ถ้าตามบทเราต้องวิ่งตามแต่ว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่วิ่งฉันจะปิดไฟนอนไม่รับไม่รู้ เมื่อกี้เพิ่งเห็นอะไรแปลกๆหน้ากระจกเธอยังจะตามมันไปอีกกับสาวฮะสาวกูจะบ้า แหมสวมรอยกูอีกเหลือจะเชื่อ สนุกไหมตลกจังเลยว้าวไอ้เอ้ยเอ้ย อันนี้คาดไม่ถึงแหละอันนี้คาดไม่ถึงแหละ อุ้ย ฝันร้ายแปลกๆจังวะเดี๋ยวนะเสียงเคาะเสียงอะไรเนี่ย นอนต่อไม่ได้หรอช่างแม่งใครเคาะ วิ่งก็ไม่ได้ ประตูเปิดเองจะคิดว่ามีอะไรก็มึงวิ่งออกจากบ้านเถอะ โอเค บานพับหลวมแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเรียกช่างมาซ่อมแล้วกันเนาะ กูจะบ้าตายสาว สัญชาตญาณการป้องกันตัวเธออยู่ที่ไหนเหลือศูนย์ยังฮะ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเข้าห้องน้ำเลยแล้วกัน ไม่ปวดฉี่เยอะฉันจะวิ่งออกไปฉี่บ้านข้างๆกูจะบ้าตายขอระมัดระวังตัวเป็นศูนย์ อ่ะฉี่เอาเปิดส้วมอ่ะ นั่นแหละกูว่าแหละมาฮัลโหลฮัลโหลอะไรโอ๊ยตายแล้วไม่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 ตื่นสิเอมิลี่นี่มันก็แค่ฝันน่ะ ยังจะคิดว่าเป็นฝันอีกเหรอ สาว เซนส์เธอนี่แม่ง อะลุกลุกไหม
Oh, finally!
โอ้ โอ้ เปิดไฟเดลี่อะไรฮะ วิ่ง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 แม่งวิ่งไม่ได้ด้วย
Here, pretty girl.
เสียงแม่งตามหลังมาวิ่งไม่ได้ด้วยเปิดประตูสิ อีบ้าเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้แม่งตามมาแล้วแม่งตามกูมาแล้วเปิดประตูโว้ย เอาโดนล็อกกล้องโดนล็อกกล้อง จะเอายังไงก็ว่ามา จะเอายังไงก็ว่ามา อะไรเนี่ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย คืออะไรคือตอนนี้เราอยู่ใน โลกกระจกเงี้ยปะ เพราะนั่นน่ะน่าจะเป็นเหมือนกระจก แต่เราไปอยู่ในห้องน้ำแล้วน่าจะโดนดึงเข้ามาในโลกกระจกนี่คือเรากลายเป็นผีกระจกตัวใหม่แล้วอะไรอย่างงี้ปะต้องดึงคนเข้ามาอยู่ใหม่เรื่อยๆ สาวสวยแล้ว สวยแล้วสังเกตเห็นดิฉันแล้วช่วยวิ่งหนีออกไปด้วยนะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินกันปะ ขอร้องล่ะเอาฉันออกไปทีสวยแล้วสวยแล้วสาวสวยแล้ว เพราะงั้นวิ่งหนีออกไปจากบ้านนี้นะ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  กูอยู่ในกระจกแล้วมันยังจะดึงคอกูอีกเหรอ ยังไงต่อยังไงต่อ
Now you're fine.
เธอจะโอเคกูไม่โอเค จะบอกนะว่า จบแล้วอะ ไม่ให้ความเคลียร์ไม่ให้ความกระจ่างไม่ให้อะไรทั้งนั้น เพลงฟรีใช่ไหมฉันจะไม่โดน ติดเหลืองลิขสิทธิ์ใช่ไหม โหกูจะบ้าตาย ก็จบไปแล้วนะคะกับ Mirror Mirror ก็ดี เออ ก็ดี ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ คนคนละทีสองที ใครยังไม่ Subscribe อย่าลืมกดกันด้วย มีเรื่องอยากพูดคุยแนะนำติชม หรือว่ามีเกมที่อยากจะให้เล่นก็สามารถคุยกันได้ในคอมเมนต์ เราอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆนะ แต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย